สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กตาจ้ะแม่ตุ๊กตา channel <laughs> แม่ตุ๊กตามาเลี้ยววันนี้แม่ตุ๊กตาจะมาเล่าให้ฟัง คุยกันเรื่อง พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายที่แบบว่าขายไปขายไปแล้วแบบว่าอยากจะเพิ่มเมนูในร้านค้า เอาของ Grab ก่อนนะ อยากจะเพิ่มเมนูใน Grab Food ก่อน ขายไปขายไปแล้วจะอยากจะเพิ่มเมนู ถ้าจะเพิ่มเมนูเราก็ต้องเพิ่มใน ออนไลน์ในหน้าร้านมันนะเนาะเราก็เข้าไปที่ Grab Merchant ร้านของเราหน้าร้านของเราแล้วมุมด้านขวามันจะเขียน มุมด้านขวาที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่ตัว เขียนคำว่าบัญชี แล้วก็คลิกเข้าไปตรงคำว่าบัญชี พอคลิกเข้าไปตรงคำว่าบัญชีมันก็จะขึ้นหน้าตรงนี้ใช่ไหมล่ะโปรไฟล์ร้านของคุณไอตัวข้างล่างที่เขียนว่าศูนย์ช่วยเหลือ เราคลิกเข้าไปตรงศูนย์ช่วยเหลือเลยคลิกเข้าไป แล้วเขาก็จะขึ้นคำถามว่า มีอะไรให้เราช่วยไหม เราก็คลิกเข้าไปตรงคำว่า Grab Food พอคลิกเข้าไปตรง Grab Food ก็จะรอหน่อยนึง เพราะว่าพอเวลาเข้าตรงนี้มันจะช้าหน่อยใช่ไหมล่ะ คลิกเข้าไปแล้วทีนี้มันก็จะขึ้น การจัดการบัญชีร้านค้ามีหลายอย่าง โปรโมชั่น การจัดการโฆษณาคู่มือ Grab Food เราจะเพิ่มเมนูอาหารใช่ไหม เราจะเพิ่มเมนู เราก็คลิกเข้าไปตรงคำว่าเมนูอาหาร คลิกเข้าไปเมนูอาหาร แล้วมันก็จะมีวิธีแก้ไขเมนูอาหารในร้านค้า ต้องการแก้ไขชื่อเมนูรูป เราก็เขียน เราก็ถ้าเราคลิกเข้าไปตรงวิธีแก้ไขเมนู เขาก็จะอธิบายวิธีนะคะ แต่ถ้าเราคลิกเข้าไปตรงที่ว่าต้องการแก้ไขชื่อเมนูเนี่ย เราก็คลิกเข้าไปตรงนี้ คลิกเข้าไปเลย เขาก็จะขึ้นรายละเอียด เขาก็จะขึ้นรายละเอียดให้เรา อย่างนี้ อย่างนี้ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆ อ่าน รายละเอียด เนี่ย เลื่อนลงมาถึงตรงนี้ เขาจะถามว่าคุณต้องการทำอะไร คุณต้องการทำอะไร คลิกเข้าไป มันจะมีเพิ่มรายการใหม่ แก้ไขรายการที่มีอยู่แล้ว อันนี้เราจะเพิ่มเมนู เราไม่ได้แก้ไข ถ้าแก้ไข ถ้าเราจะแก้ไข เราก็คลิกเข้าไปตรงแก้ไขเลยแก้ไขรายการก็คืออาจจะเพิ่มราคาหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงเมนู อันนี้คือเราจะเพิ่มใช่ไหมล่ะ เราก็คลิกเข้าไปตรงเพิ่มรายการใหม่ เพิ่มรายการใหม่ ทีนี้ เพิ่มรายการใหม่ ไอช่องที่2เขาก็จะถามว่าคุณต้องการแก้ไขกี่รายการ แก้ไขกี่รายการ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเขียนว่า 1-10 รายการมากกว่า 10 รายการ เราก็จะเปลี่ยนรายการ2รายการเท่านั้น เราก็คลิกเข้าไปที่ 1-10 รายการใช่ไหม ทีนี้พอคลิกเข้าไปที่ 1-10 รายการช่องที่3 ช่องที่3เขาจะเขียนว่าอธิบายรายละเอียดสิ่งที่ต้องการแก้ไข ก็ให้เรา พิมพ์รายละเอียดเข้าไป พิมพ์รายละเอียดเข้าไปเนาะเขาก็จะมีตัวอย่างเช่นแก้ไขราคากะเพราไก่แก้ไขชื่ออาหารจาก A เป็น B ของเราเพิ่มใช่ไหมล่ะของเราเพิ่มเราก็คลิกเข้าไปว่าเราจะเพิ่ม รายการใหม่แล้วก็คลิกเข้าไป1เพิ่มอย่างยกตัวอย่างของตุ๊กตาแม่ตุ๊กตาที่แม่ตุ๊กตาจะเพิ่มตอนนี้ก็คือต้มเส้นตีนไก่ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะ แม่ตุ๊กตาก็จะเขียนไปข้อ1ต้มเส้นตีนไก่ติ๊กติ๊กติ๊กข้อ2เขียนเป็นหัวข้อไปนะ แล้วก็คลิกเป็น2ติ๊กแล้วก็ติ๊ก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  เข้าไป ต้มเส้นตีนไก่ทีนี้ พอเสร็จแล้วมันก็จะเขียนว่าอัปโหลดรูปอาหาร รูปอาหารเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะ เตรียมรูปอาหารไว้ก่อน เตรียมรูปอาหารถ่ายรูปเอาโทรศัพท์นี่แหละถ่ายรูปอาหารของเรา ให้ชัดเจน ถ่ายรูปอาหารของเราให้ชัดเจนแค่นั้น แล้ว รูปอาหารเนี่ยเราต้องตั้งชื่อรูปเอาไว้ในไฟล์ในไฟล์รูปของเราก่อนนะคะเช่นสมมุติแม่ตุ๊กตาจะเพิ่มต้มเส้นตีนไก่ใช่ไหมล่ะแม่ตุ๊กตาก็จะตั้งชื่อรูปอาหารเอาไว้ว่าต้มเส้นตีนไก่อีกรูปนึงก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลแม่ตุ๊กตาก็จะตั้งชื่อรูปไว้ก่อนเพราะว่าพอ มันจะมีชื่อรูปแล้วอธิบายไว้ให้เขาเลยอย่าลืมว่าเราไม่ได้คุยกับคน เราส่งเป็นข้อมูลไปทางอีเมลไปทางคอมพิวเตอร์ข้อมูลเป็นเอกสารเพราะฉะนั้นเอาให้ชัดเจนตรงนี้เพราะว่าถ้าคนก็ยังได้ซักถามแต่อันนี้คือไม่ใช่ มันส่งเป็นเอกสารมันส่งไปทางคอมพิวเตอร์มันส่งเป็นไฟล์เพราะฉะนั้นเราต้องทำตรงนี้ให้ชัดเจนรูปภาพเราตั้งชื่อไว้เลยจะเอารูปต้มเส้นตีนไก่ก็อธิบายไปเลยต้มเส้นตีนไก่บอกเอาไว้แล้วพอคลิกเนี่ยเราคลิกตรงนี้เข้าไป คลิกอัปโหลดอาหาร เราก็เตรียมไว้ในเอกสารอยู่แล้วหรือจะถ่ายแต่ว่า แม่ลูกตาแนะนำว่าให้ถ่ายไว้ก่อนแล้วก็ตั้งชื่อไว้ก่อนเลยแล้วก็คลิกเข้าไปตรงเอกสารแล้วก็คลิกแล้วก็เพิ่มกี่รูปกี่รูปแล้วก็คลิกเพิ่มเข้าไปตามหัวข้อเอาให้ละเอียดเอาประมาณว่าให้เขาอ่านแล้วให้เขาเข้าใจ นะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นว่าอย่าลืมตรงนี้นะคะไม่งั้นมันส่งเอกสารไม่ได้ข้าพเจ้ายืนยันว่าข้อมูลในแบบฟอร์มนี้ถูกต้องทั้งหมด คลิกลงไปตรงนี้ก่อน นี่มันก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้ เสร็จแล้วก็เป็นว่าส่งแบบฟอร์มแล้วก็คลิกส่งแบบฟอร์มเข้าไปเลยแม่ตุ๊กตาทำไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ เขาก็ส่งอีเมลตอบกลับมาว่าได้รับเรื่องที่เราเสนอไปแล้ว ได้รับเรื่องที่เราเสนอไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะใช้เวลาพิจารณาแล้วเขาจะแจ้ง เราเข้ามาทางอีเมล เนี่ยนะคะวันนี้แม่ตุ๊กตาก็มาแชร์เรื่อง การเพิ่มเมนู การแก้ไขเมนูก็เข้าไปในเนี้ยตามนี้แหละเดี๋ยวแม่ตุ๊กตาจะ มาอัปเดตให้ฟังว่าพอเราส่งเรื่องไปทางอีเมลแล้วเร็วไหมแต่ของ Grab นี่เร็วนะคะ เปลี่ยนแปลงเมนูแล้วก็หาอะไรมาขายให้มันหลากหลายเพิ่มขึ้น ให้ลูกค้ามีตัวเลือกมากขึ้น เป็นไงบ้างโควิดให้ขายดีๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะอย่าจิตตกต้องสู้ ไม่เอาไม่เอาต้องสู้ดีกว่าเอาบวกเข้าไว้บวกทุกสถานการณ์ ไปได้ต้องไปต่อต้องไปต่อ บวกทุกสถานการณ์ขายดีขายดีเฮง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 ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ